เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Saint seiya EX นะครับ ตาชิมิชิตาใส่โค้ดกดซ้ายบนนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยสำหรับผู้เล่นมาใหม่ที่อยากจะเล่นนะครับ แพ็คอะไรที่หมีเติมบ้างนะ เอาแบบว่าเบิ่มๆเลยใช่ไหมหมีเติมในส่วนซาจิทาเลียส ไอโอลอสนะครับนี่1แพ็คแล้วก็มันจะมีแพ็คแต่มันออกไปแล้วอะมันเป็นแพ็คเติมไปได้ของทอง8ชิ้นอะ หลักๆ2แพ็คแค่นี้แหละครับ แล้วก็แพ็คเลเวลแล้วก็แพ็ครายวันในช่วงแรก แล้วก็เป็นส่วนแพ็ครายเดือนครับไอ้พวกนี้คุ้มแล้วก็รายวันก็จะเป็น นี่อันนี้คุ้มนะเอาจริงอันนี้คุ้มแล้วก็แพ็ครายวันที่เก็บเลเวลไว้อันนี้คุ้มหลักๆมีแค่นี้จบเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนไกด์เพิ่มพลังใช่ไหมครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไล่ไปเลยนะเอาแบบรวดเร็วเลย
アテナ、この罪は
ตอนนี้มันปลดหรือยังวะเนี่ย
命に代えても償います。
โอ้โหยังไม่ปลดต้องบท 26 คือพูดถึงถ้าเกิดไปสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยคิดว่าอาจจะทำทีมครับให้บวก25ตัวก่อนแล้วก็ไปทำทีม2ต่อเพราะว่าตอนนี้มันตันที่บวก20อยู่นะครับไม่รู้มันจะกักแพทไปทำไมหมีก็ไม่เข้าใจเกมเหมือนกันว่ะ ถ้าหมีเดี๋ยวสุลต่านยิ่งไปเร็วอะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงไกด์เพิ่มพลังครับไล่ไปเลยใส่การ์ด5ใบอัพเลเวลยิ่งเยอะแต่การ์ดทองถ้าเกิดดาว พอๆการ์ดม่วงพลังจะเยอะกว่านะครับก็หมีก็เอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนทะลวงเดี๋ยวอนาคตจะมี UR ทะลวงไปก็จะได้ skill เพิ่มพลังขึ้นบานเลยครับ
裏切り者は
ก็เตรียมตัวเก็บเพชรเพิร์เอาไว้ทะลวงครับ
絶対に許されないのだ。
ต่อไปเป็นในส่วนคอสโมอันนี้ เปิดขั้นสุดท้ายคือบวก20แต่จะมีอีกขั้นหนึ่งคือ34แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ นี่บวก24เนี่ยอันนี้ยังไม่เปิดนะครับไม่เป็นไรเอาบวก20ไปก่อนครับ5ตัวละครให้แน่นๆก่อนต่อไปคอร์สก็พยายามอัพให้ครบให้หมดครับ เสร็จแล้วปลูกพลังนะครับปลูกพลังก็7ดาวเสร็จแล้วก็
獅子の暴走を
อัพตอนนี้ได้แค่บวก20หลักๆก็มีแค่นี้แล้วก็ใส่สัมพันธ์ให้ตรงด้วยนะครับ
正義の秩序を保たねばな。お前たちの相手はこの俺だ。
มีใครรับเล่นอีเวนต์ไหมครับโอ้ขออภัยครับ แล้วก็ใส่สตาร์เทพอันนี้มีบวก70เลยก็ถ้าเกิดดาวเยอะแล้วก็เลเวลบวกเยอะมันก็ยิ่งบวกเยอะนะครับพยายามเน้น5ตัวละครที่ลงสนามให้แน่นก่อนแล้วก็ใส่สัมพันธ์อีก2ตัวแค่นี้ครับจบแล้ว ต่อไปมีส่วนอะไรบ้างสตาร์เทพอัพเลเวลอัพดาวเยอะก็จะบวกเยอะนะครับต่อไปต้นไม้พิภพเอาจริงต้นไม้พิภพเนี่ยถ้าอยากทำคะแนนเยอะให้ปลดดาวทุกตัวละครเลยครับ ปลดดาวตัวละครเยอะก็ยิ่งได้พลังเยอะเสร็จแล้วก็ไปอัพแค่นั้นเองแต่ว่าในช่วงแรกหมีแนะนำให้ทำ5ตัวให้แน่นๆไปก่อนถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่กะว่า จะเล่นกิจกรรมนะแต่ถ้าเล่นกิจกรรมก็ต้องทำนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนฝังดาวฝังดาวก็อย่าลืมไปเล่นโบราณสถานเลยครับ อันนี้บวกพลังเยอะเด้อนี่มียัง31ล้านเลย นี่ไม่ได้เล่นมา2วันแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นในส่วนปลดพลังคอสโมนะครับโอ้โหวันนี้เพิ่งเปิดเลย เนี่ยมันก็จะมีตามระดับเห็นไหมแล้วก็เอาตัวไปใส่แค่นั้นเองครับ นี่พลังก็จะขึ้นวับวับ ฮึบฮึบฮึบโอ้โหอันนี้ได้พลังฟิลฟิลเลย อ๋ออันนี้เราเลือกปลดได้เหรอ อ๋อ ถ้าเรากดตรงนี้เองเดี๋ยวมันจะเอาตัวที่ดาวเยอะสุดใส่ให้เราอยู่แล้วครับ เราก็จะขึ้นเยอะอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็หาตัวปลดใส่ไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรครับ เนี่ยเห็นนะมันก็ปลดของมันเองใส่ให้ครบ เพสว่าเนี่ยกดรัวๆไปเลยก็ได้มั้ง แวบแวบโอ้พลังคอสโมโอ้โห ฉันสัมผัสได้ถึงพลังคอสโมของฉันแล้วแล้วปลดอีกทีเลเวล80นะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไปก็พลังบวกฟรีๆง่ายๆ คือถ้าเรายิ่งทำตัวที่มีดาวเยอะมาใส่เนี่ย พลังยิ่งเยอะนะครับ ประมาณนี้ ใครมันก็ตีกูจังเลยวะเนี่ย <laughs> ต่อไปในส่วน figure นะครับ figure มีแนะนำมาปลด <coughs> มีเยอะก็ปลดเยอะไปเลยครับ แล้วก็พยายามอัพเลเวลก่อน ถ้าเกิดสมมติตัวเลเวล1เนี่ยอัพไปก่อนเลยครับ อัพให้แบบพอๆกันอะเลเวล2เลเวล3ไม่ต้องไปอัพตัวเดียวโดดๆนะ พยายามให้เฉลี่ยคือเลเวล4พอกันให้หมดก่อนครับเนี่ยอย่างของหมีตัวไหนเลเวลน้อยหมีก็อัพไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอัพเลเวลเยอะมันจะใช้น้ำยาขัดเงาเยอะครับหมีนั้นมันได้พลังไม่ต่างกันนะหมีเลยแนะนำแบบนี้ดีกว่า ต่อไปเป็นในส่วนตาอย่าลืมมา guild war นะครับ guild war นี่สำคัญมากเลยอ่ะขึ้นที่ 3-4 ล้านเลยนะครับ guild war นี่ ส่งสนามรบโบราณครับมาเล่นแป๊บเดียวเอง มันจะได้หินนี่โอ้โหเกือบ200ก้อนเลยมั้งที่หมีเล่นน่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาตาครับผสม เนี่ยเอาตากดไปครับผสมลวดถ้าเกิดเพชรมันพอมันก็จะใส่ได้แค่นั้นเองครับแล้วเพื่อนๆก็ผสมครับเป็นสีขาวสีเขียวสีฟ้าใส่ให้หมดแค่นี้พลังพุ่งแล้ว เพราะนั้นอย่าลืมมาวอนะครับมีขายซื้อที่ร้านด้วย <coughs> ต่อไปเป็นในส่วนโซเนี่ยอันนี้เราได้จะผ่านจาก elite ครับโซม่วงนะครับโซแดงเพราะนั้นเราพยายามผ่านด่านไกลให้ไกลที่สุดครับเราก็จะได้พลังเยอะเลยแค่นั้นเอง elite กดเห็นไหมเมื่อเนี่ยสีฟ้าไหมกดเข้าไปเลยครับ 17.5 เนี่ย ก็เข้าไปตีครับก็ให้ผ่านแค่นี้ครับ <coughs> หมีไม่แน่ใจผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู เกมนี้หมีก็ยังเล่นลงเรื่อยๆแหละถ้ายังมีคนดูอยู่นะครับ สาวก Saint seiya เรียงเล่นเยอะกันอยู่หรือเปล่ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้ว <coughs> มีใครรอคานอนโปรเซดอนบ้างไหม ที่หมีไม่แน่ใจผ่านปะ โอเคผ่านแล้วเว้ยโอ้โหไปอัพพลังมา อันนี้ทีมหลักหมีเล่นไม่ไหวครับก็เลยไปอัพพลังผ่านเลย
お前たちの相手は
โดยส่วนการอัพพลังตั้งแต่ 30 ล้านถึง 50 ล้านก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็นสุลต่านทำตามวิธีหมีเขาอาจจะเยอะก็จะ 50 ล้านสบายๆ อย่างสายฟรีก็ 30 ล้านได้แน่นอนนะครับ ลองไปใช้ดูเขามิวแข็งมา 3 ดิ
から湧き
เนี่ยอีคิตุ๋ย
愛の
โอ้ยอีคินี่ไงอาเทนาอีคิมึงตายแล้วล้มไปดิอ้าวฟื้นขึ้นมาอีกอีคิที่นี่ นี่ไงเจอแช่3ครับ ไอโอเลียต่อยมันดิโอ้ยอีคิแม่งตุ๋ยแล้วแล้วไงคะหนูฮิวเองนี่ปีกสยายปีกเหรอโอ้โห
命の源から湧き
เขามิวแช่มันดิได้เลยศูนย์องศาสมบูรณ์เรียบร้อยโหทีมหนึ่งมีตึงแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวอัพบวก20ให้ทีม1แม็กก่อนแล้วเสร็จแล้วก็มาอัพบวก20ทีม2แล้วก็ค่อยไปทำบวก20ทีม3ที่จบแล้วครับทีม3เดี๋ยวไม่นานเปิดฝันร้ายต้องเล่นแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมนี่ดูพลังอีกาครับ อีกาสุดโกงของหมีเป็นไงไม่มีตายด้วยครับนี่อีกา ไม่ไงทีมโอ้โหไม่มีใครตายเลยตอนนี้ถือว่าทีมเรามาดีมากครับไม่มีใครตายนี่เจอพลังอีกาหน่อยบินสยายปีกอีกาพญายมสยายปีก ดูดพลังครับเอ้ยเป็นไงดูพลังเต็มตลอดครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Saint seiya EX มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับคุณเคยสัมผัสถึงพลังคอสโมของคุณหรือเปล่า